obladi oblada ตัวเหี้ยอะไรวะ
ถามโง่ๆมันก็คือคุกกี้ดิวะ
ว้าวเห็นไหมฉันจะกุกกี้แล้วอ้าวแดกปั๊บอ้าว obladi oblada เนี่ยมันก็คือสัตว์หินนั่นแหละฮะแต่เพียงแค่มันเนี่ยโผล่มาในตอนล่าสุดเท่านั้นเองนั่นแหละฮะซึ่งมันเนี่ยโผล่มาในตอนหนึ่งร้อยห้าฮะซึ่งลักษณะมันเนี่ยจะเป็นแบนเว้ยเหมือนกับคุกกี้อ่ะแล้วก็จะมีรอยอุ้งมืออะไรบางอย่างเว้ยอยู่ตรงตัวมันอ่ะและมันเนี่ยก็เป็นสัตว์สายพันธุ์แมลงเว้ยถึงตัวมันเนี่ยจะเท่าคุกกี้ก็เถอะฮะแต่ความสามารถมันเนี่ยไม่กากนะเว้ยบอกเลยนะฮะว่าความสามารถของ obladi oblada เนี่ยมันโคตรโหดสัสๆเลยนะเพราะความสามารถของมันเนี่ยนั่นก็คือสามารถเกาะกินเนื้อศัตรูได้ครับผมและคุณเนี่ยก็ไม่สามารถเอามันออกได้เว้ยเพราะถ้าหากคุณเอามันออกด้วยวิธีไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะยิ่งแพร่ขยายเยอะขึ้นเว้ยและมันเนี่ยก็จะเกาะกินไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าร่างกายของศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับผมโดยชื่อของมันเนี่ยก็มาจากชื่อเพลงเพลงหนึ่งเว้ยที่มีนามว่า obladi oblada นะฮะโดยวงที่ร้องเพลงนี้นะฮะก็คือวง The Beatles นั่นเองนะฮะ โอเคข้อมูลของ obladi oblada นี่ก็มีประมาณนี้นะฮะถึงแม้ว่าข้อมูลของมันนี้จะสั้นชิบหายก็เลยฮะแต่มันก็มีประมาณนี้จริงๆนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีหาเหวอะไรมากแล้วก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้บ๊ายบายครับผมเย้